สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook และ Socialcam นะครับ วันนี้ก็มาเที่ยวบ้าน ใคร
บ้านผมนี่แหละ
บ้านเก่งละล้านะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ เอื้ออาทร บางปูสมุทรปราการ นะนี่เห็นไหม ตึกผมอยู่ตึกไหนก็ไม่ต้องรู้หรอก เอาเป็นว่าอยู่บางปูแล้วกัน นะตอนนี้เก่งละล้าก็ กำลังรับประแดกไอติมอยู่
กินมาก
ครับ ก็ เครียดๆเลยมาเที่ยวเดี๋ยวกะว่าเดี๋ยวคืนนี้ไปเขาน์ดาวน์กับเพื่อน อุตส่าห์ ขับจากลาดพร้าวมาถึงนี่ สุดยอดจริงๆ ไอ้นี่ไม่เคยลงทุนไปหาเพื่อนเลย นะครับ ก็อยากจะบอกไอ้เก่งละล้าว่า วันหลังลงทุนไปหาเพื่อนมั่งแถวดินแดงแถวลาดพร้าวไม่ใช่ขดตัวอยู่แต่สมุทรปราการ รู้อยู่ว่าขับรถมายากมันก็ไม่เคยไปหา ดูเจ้าตัวขำไอสัตว์ขำ โอเคครับ บ๊ายบาย